ก็แค่อยากจะหนีร้อนจากย่านบางแสนโตชิน ที่เขาทำเหมือนญี่ปุ่นทุกอย่าง ยกเว้นอากาศที่ร้อนเหมือนซ้อมลงนรกเนี่ยแหละ เลยขอแวะหาร้านเย็นๆนั่งจิบเครื่องดื่มดับกระหาย แต่กลับกลายเป็นจุกแทนซะงั้นน่ะเปิดหัวด้วย Katsudon สันคอหมู size L สี่ร้อยยี่สิบ บาทกะจากสายตาคร่าวๆหมูก้อนนี้น่าจะเกือบเกือบๆครึ่งกิโลได้ สันคอหมูนุ่มเด้งสู้ฟันนิดๆตัวแป้งกรอบฟูแบบไม่อมน้ำมัน ซอสหัวหอมและไข่ไก่เขาสุกกำลังดี หอมโชยุแบบเข้มๆ ให้รสเค็มหวานกลมกล่อมเอาจริงๆนี่ก็กินไม่หมดนะ ต่อด้วย Omurice ร้อยแปดสิบ บาทผ่าไข่โชว์เสิร์ฟสไตล์เดียวกันกับร้านเจ้าดังณเกียวโต ราดด้วย demi-glace ซอสเข้มๆ ตัวไข่ก็ทำโคตรถึง creamy นุ่มนวลไม่มีส่วนแข็งกระด้างให้คาใจ กลิ่นเครื่องเทศจากซอสหอมหวานแนวสตูเข้ากันดีกับกลิ่นเนยแบบนวลๆจานนี้บอกเลยว่าเกินคาดมากๆ ตัวข้าวญี่ปุ่นผัดซอสจนกลิ่นหอมรสชาติกลางๆ เข้ากันดีกับเครื่องอย่างถั่วและอื่นๆช่วยเพิ่มรสสัมผัสเสิร์ฟมาแบบร้อนๆจนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วร้านทำเอาอดใจไม่ไหวเลยต้องขอคุณแฟนมาลองชิมรอไปสักเกือบครึ่งจานเอ่อแบบว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆอะร้าน Katsudon Kitazawa เขาเป็นร้านเล็กๆสไตล์ญี่ปุ่นเด๊ะๆนั่งกันหน้าบาร์เชฟทำให้ดูกันแบบสดๆใหม่ๆบอกเลยว่าเข้ามาแบบไม่คาดหวังแต่กลับได้รับประสบการณ์แบบเกินคาดเอามากๆอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองแต่บอกเลยร้านนี้ตุ้ยขออวย